ตำบลอุโลกอำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ครับดู YouTube ครับ ติดใจน่าจะใช่เลยรถนี้แหละช่วยเรา
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมกฤษดานะครับจากเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรา วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาส่งรถไถนะครับจ้าวกระทิงให้กับลูกค้า เดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันเลยนะครับ ว่าลูกค้ามีความรู้สึกยังไงบ้างกับรถไถนะครับจ้าวกระทิงของทาง เกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรานะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็วันนี้นะครับผมกับทีมงานเดินทางมาส่งรถไถนะครับจ้าวกระทิงนะครับ
ครับ
ให้กับ พี่โทษครับไม่ทราบชื่อพี่อะไรเอ่ย
ลิมาลัย
ครับพี่ลิไม่ทราบอยู่บริเวณทางไหนเอ่ย
อยู่ตำบลอุโลกอำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ครับ
ขออนุญาตใช้เวลาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ไม่ทราบ คุณลิพอจะเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมเอ่ยไปรู้จักตัวรถมาได้ยังไงครับ
ดู YouTube ครับ
ครับแล้วดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับชอบมันยังไงบ้าง
รู้สึก ติดใจเปิดดูประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็โทรไปก็เจอน้องอ้ำ แล้วก็น้องอ้ำ ส่ง ข้อมูลมาก็ผมก็ ดูแล้วมันน่าจะใช่
ครับ แล้วอะไรที่ทำให้ คุณลิ เลือกคันนี้ครับ
คืออายุ60กว่าแล้วเนาะ
ครับผม
ก็ทำนามาก็ ลำบากพอสมควรรอร
ครับผม
ถรับจ้างก็ไม่ทันใจก็เลยคิดไปคิดมา น่าจะใช่เลยรถนี้แหละช่วยเราก็เลยชอบไอ้จ้าวกระทิงครับ
ครับ ครับก็ผมกับทีมงานนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณลิมากเลยนะครับ
ครับครับครับ
ที่มั่นใจแล้วก็เลือกใช้รถไถครับมาจากเกษตรพัฒนาขอให้คุณลิสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดีร่ำรวยตลอดไปนะครับครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
ถ้าใครชอบนะครับคลิป ดีๆแบบนี้นะครับ รบกวนอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ